ยึดถือดำเนินการตาม MOU อันนี้ยืนยันว่า MOU จะเดินหน้าต่อตามนั้น นะครับยืนยันว่า เดินหน้าต่อตาม MOU นะครับ ส่วนข้อที่ 5 ข้อที่ 6 คณะทำงานที่อยู่ใน MOU เนี่ย
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม
ให้ดำเนินการต่อทำงานทันทีเป็นอิสระเพื่อ
The Reporter ทุกท่านนะครับก็ ขณะนี้ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่ม
หา
พีมูฟ นะครับที่ได้
เขาเรียกอะไรศึกษาข้อมูลประกอบแนวทางการแก้ปัญหานะครับ
ลงมาจากการร่วมประชุมเร่งติดตามปัญหา บางกลอยนะครับผม
ซึ่งมีแนวทางอยู่ 2-3แนว
ซึ่งตอนนี้เองก็เป็นการ
แนวที่ 1 กลุ่มแรก
พูดคุยแล้วก็แถลงสิ่งที่ได้รับการประชุม
ก็คือมีที่ดินแล้ว จะต้องไปพัฒนาคุณภาพชีวิตระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างให้ครอบคลุมกับกลุ่มที่ 1นะครับ
กับ วงประชุมจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับผมและก็
กลุ่มที่ 2 ยืนยันจะอยู่ที่
จากปลัดกระทรวง
ข้างล่าง
ทรัพยากรนะครับผม
นะครับถ้ายืนยันอยู่ข้างล่าง
ให้แก่ชาวบ้านพี่น้องฟังนะครับ
แต่ยังไม่มีที่ดินก็จะหาที่ดินให้และเตรียมพร้อมส่งเสริมสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับส่วนกลุ่มที่ 3ที่จะไปอยู่ใจแผ่นดิน เขาจะตั้งคณะทำงาน ในข้อที่ 7ก็เรียกตั้งคณะกรรมการอิสระที่ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับศึกษา ประวัติศาสตร์เพื่อประกอบในการช่วยเหลือกลุ่มที่จะขึ้นไปข้างบน นะครับแต่ตอนที่ศึกษาต่างๆก็จะทำกับกลุ่มที่ 1 และกลุ่มที่ 2ไปพลางก่อนพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนส่วนกลุ่มที่ 3จะหาข้อมูลประวัติศาสตร์เพื่อประกอบ ให้ยืนยันเพื่อเขาเรียกว่าอะไรไม่มีให้มีช่องว่างของกฎหมายอ่ะว่าคนกลุ่มนี้เป็นใครมีประวัติศาสตร์ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง7ข้อได้ข้อสรุปประมาณนี้อันนี้ผมสรุปแบบย่อๆนะที่พูดกันนานเนี่ยจริงๆได้ข้อสรุปประมาณนี้แหละครับ ก็คือเรื่องคดีก็จะหาทางออกเรื่องคดียกเลิกคดีช่วยเหลือทางคดีหรือไม่เป็นคดี ส่วนข้อที่คนที่จะกลับขึ้นไปคณะทำงานอิสระเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นคำสั่ง ประกันปล่อยตัวชั่วคราวของศาล ที่ไม่ให้ขึ้นไปก็เลยคิดว่าต้องหาหลักอื่นประกอบในการช่วย ให้เห็นว่าพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะกลับไปได้ยังไงด้วยคณะทำงานที่จะตั้งขึ้นในชุดสุดท้ายเนี่ยนะครับจะตั้งขึ้นใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับในภายในอาทิตย์หน้าจริงๆไม่เกิน15วันเมื่อกี้ตกลงกันว่าไม่เกิน15วันนะครับก็แต่จะหาคนหาตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดไปเราต้องช่วยหาด้วยนะครับประมาณนี้ครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีครับพี่เป็ด หมดแล้วครับขอบคุณครับ เชิญคุณประยงต่ออีกนิดนึงครับ
ครับพี่น้องครับ ผมก็ พี่น้องคงล้ากันพอสมควรแล้วแหละก็คิดว่าเท่าที่คุณไมตรีเล่าให้ฟัง ถึงรายละเอียดเนี่ยก็คิดว่า สถานการณ์ก็จะดีขึ้นแต่ยังไม่จบนะครับ คือแนวโน้มน่าจะ คลี่คลายหลายเรื่องได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องคดีเฉพาะหน้านี้ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่ได้ความชัดเจนว่าจะจัดการกับเรื่องคดีของพี่น้อง ทั้ง30คนอย่างไรเนี่ยนะ เรายังถอยไม่ได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลว่าจะจัดการให้เราได้เร็วหรือช้าขนาดไหน เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าพี่น้องกลับไปไม่มีหลักประกันเรื่องนี้ ก็จะทำให้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นในอนาคต และเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดตอนนี้ ส่วนเรื่องการกลับไปข้างบนก็มีหลักประกันแล้วว่าจะต้องทำการศึกษาร่วมกัน ภาพถ่ายทางอากาศดูเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับไร่หมุนเวียนนะ แล้วก็ดูเรื่องของ การตั้งถิ่นฐานในอดีตว่ามีชุมชน12ชุมชนนี้หรือไม่อย่างไร แล้วค่อย นำเอาแปลงไร่หมุนเวียนทั้งหมดที่มีใน มาออกแบบวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ว่าเราจะหาคณะกรรมการ ที่ มีความเป็นกลางและเราไว้ใจได้มากน้อยขนาดไหนก็วันนี้ก็ผมก็คิดว่า สิ่งที่เราต่อสู้มา2 วันที่ผ่านมานะครับ3 วันแล้วนะครับก็ น่าจะ เริ่มมองเห็นทางเริ่มมองเห็นเฉยๆนะครับว่าแนวทางจะแก้ไขปัญหาอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ผมเชื่อมั่นว่าท่าทีของกระทรวงทรัพย์ จะเปลี่ยนไป และก็ให้เราจับตาดูนะครับเดี๋ยวเราก็ จะไปอภิปรายไม่ไว้วางใจกันที่ณหมู่บ้าน ใจแผ่นดินข้างทำเนียบรัฐบาลของเราต่อ พี่น้องเอ้ย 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 โอเคครับ
ขอบคุณพี่เป็ดนะครับ ขอบคุณพี่ไมตรีด้วยครับโอเค อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับก่อนที่เราจะกลับไปอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชากันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ ก็คือว่า วันนี้นะครับมีกิจกรรมที่เรียกว่า แต่งชุดดำนะครับไว้อาลัยแด่กระบวนการยุติธรรมอย่างที่เราบอกไปแล้วว่ามีพี่น้องในพีมูฟและพี่น้องบางกลอยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการยุติธรรมที่ไม่มีความยุติธรรม ในขณะที่มีเพื่อนเรามากมายนะครับที่กำลังถูกแจ้งความดำเนินคดีและกำลังถูกคุมขัง จากกระบวนการยุติธรรมแบบนี้เหมือนกัน วันที่พวกเรา ประกาศชุมนุมนะครับของกลุ่มเซฟบางกลอย มีพี่น้องในเมืองนะครับที่กำลังต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนเนี้ยมากมาย ที่มาให้ความช่วยเหลือ วันที่พวกเราถูกปฏิบัติการด้วยยุทธการพิทักษ์ป่าต้นน้ำเพชรพี่น้องคนในกรุงเทพ และเชียงใหม่และอีกหลาย ๆ ที่นะครับทั่วประเทศไทยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเขามองว่านี่คือเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเหมือนกันสิทธิมนุษยชนที่รัฐมนตรีวราวุธมองไม่เห็นนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขอเชิญน้องประเสริฐนะครับ ก็จะเป็นผู้แทนจากชุมชนบ้านบางกลอยนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องประเสริฐหน่อยครับ เดี๋ยวน้องประเสริฐกล่าวอะไรกับพี่น้อง นิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้องประเสริฐนี่ถูกละเมิดอย่างมากนะครับในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้ทำกิจกรรมนะครับไว้อาลัยแด่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนเรานะครับรุ้งและเพื่อนๆนะครับที่กำลังถูกคุมขังอยู่นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อประเสริฐในตัวแทน บางกลอยที่ถูกกุมขังนะครับคือผม มาในวันนี้คือผมจะมาชี้แจงเดี๋ยวบอกเล่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ตาม พวกพี่น้องทั้งหลายที่หลายจังหวัดที่ เดือดร้อนเหมือนผมนะครับคือ ผมอยากจะบอกเขาว่าผมอยากจะบอกกับ กระบวนการยุติธรรมว่า เราไม่มีความยุติธรรมว่าถ้าเขาไม่มีความยุติธรรมแล้วที่ว่าการกลับไปอยู่บ้านการชีวิตของเรานี้มันผิดกฎหมายตรงไหน ผมก็อยาก มีประเด็นตรงนั้นอยู่แล้ว เชิญครับ
ขอบคุณน้องประเสริฐมากนะครับ พูดอะไรไม่ออกเนาะ คนเรามันเจอ ขนาดนั้นนะครับ จริงๆแล้ว ถูกหมายจับแล้วก็ถูกคุมขังเลยนะครับฝากขังโดยไม่ได้พบทนายไม่ได้พบญาติอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องประเสริฐนะครับซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่พี่น้องนะครับใน เมืองเนี่ยที่กำลังต่อสู้เนี่ยได้เผชิญ โดยเฉพาะลุงและเพื่อนๆนะครับที่ได้มาช่วยพวกเราเยอะมากในตอนที่พวกเราเคลื่อนไหวเรื่องเซฟบางกลอยฉะนั้น ตอนนี้ผมอาจจะขอทุกคนลุกขึ้นเลยครับ ทุกคนลุกขึ้นยืนครับ ทุกคนลุกขึ้นยืนครับ และคิดถึงความอยุติธรรมทั้งหมดนะครับ ที่ พวกเราเคยได้เผชิญมาตลอดชีวิตการต่อสู้นะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ ปู่ย่าตายายนะครับ ติดคุกกันมาแล้วไม่รู้กี่รุ่นนะครับ อยู่กินกันมาดีๆนะครับ วันดีคืนดีประกาศเป็นเขตป่าวันดีคืนดีออกโฉนดเป็นของนายทุนวันดีคืนดีที่สาธารณประโยชน์ประกาศทับพวกเราเข้าคุกเข้าตารางครับ ความยุติธรรม ไม่เคยมีให้เราเอื้อมถึงครับ พี่น้องคนในเมืองออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เรียกร้องความเท่าเทียมของคนทั้งประเทศในฐานะที่พวกเราเป็นมนุษย์เป็นคนกินข้าวเหมือนกันนะครับ พวกเขาถูกคุมขังนะครับ ด้วยกระบวนการยุติธรรมที่ไร้ความยุติธรรมจนถึงตอนนี้นะครับ พี่น้องเดินไปที่หน้าประตูสี่เลยครับ ขอเชิญพี่น้องเดินไปที่หน้าประตูสี่เลยครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอเชิญพี่น้องเดินไปที่หน้าประตูสี่เลยครับ ขอเชิญพี่น้องนะครับมาที่หน้าประตูสี่นะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับการเคลื่อนไหวเพื่อพี่น้องกลุ่มเซฟบางกลอยและพีมูฟนะครับทำให้พวกเรา ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่ศาลอาญาหรือเรือนจำกลางได้นะครับวันนี้มีพี่น้องของพวกเรานะครับ ที่ออกมาต่อสู้เพื่อพวกเราเพื่อความเท่าเทียมของคนทุกคนนะครับ กำลังถูกคุมขัง อย่างเลือดเย็นนะครับ กระบวนการยุติธรรมไม่มีอยู่จริงครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและพี่น้องพวกเราทุกคนต่างรู้ดีนะครับ พี่น้องทุกคนชูริบบิ้นดำขึ้นมาครับ ชูริบบิ้นดำขึ้นมาครับ สีดำนะครับ สีแห่งการไว้อาลัยครับ วันนี้เราจะไว้อาลัย แด่กระบวนการยุติธรรม และเราจะเรียกร้องนะครับ เรียกร้องนะครับ ให้ปล่อย ทุกคน ที่กำลังถูกคุมขังอยู่ตอนนี้เพราะทุกคนคือเพื่อนเรานะครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นำริบบิ้นเข้าไปผูกที่ประตูเลยครับ เราจะผูกริบบิ้น ที่รั้วประตู4นะครับ นี่คือกิจกรรมแสดงสัญลักษณ์นะครับกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าพวกเรา ไม่ยินยอมนะครับต่อกระบวนการยุติธรรมแบบนี้อีกต่อไปกรณีของพี่น้องบางกลอยคือสิ่งที่สะท้อนชัดนะครับ สะท้อนชัดว่ากระบวนการยุติธรรมไทยนะครับไม่เคยเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเรานะครับที่เป็นคนจนนะครับที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อย และคนที่ปราศจากเสียงนะครับ พี่น้องที่ออกมาสู้เพื่อความถูกต้องความเป็นธรรมนะครับความเท่ากันของมนุษย์นะครับกลับถูกปฏิบัติอย่างเลือดเย็นนะครับนี่คือการเลือกปฏิบัตินะครับของกระบวนการยุติธรรมและมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครที่ไหนอีกนะครับ นี่คือกิจกรรมไว้อาลัยแด่กระบวนการยุติธรรมนะครับ ริบบิ้นสีดำนะครับ เส้นแล้วเส้นเล่าครับ ต่อจากนี้จะประดับอยู่ทั่วประเทศไทยนะครับ ต่อไปนี้จะประดับอยู่ทั่วประเทศไทยฮะ สีดำแห่งการไว้อาลัยนะครับ ไว้อาลัยแด่ความอยุติธรรมที่พรากความเป็นคนไปจากพวกเรานะครับ คนเท่ากันแต่ถูกปฏิบัติไม่เท่ากันนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องคนเมืองนะครับและพี่น้องพวกเราในนามกลุ่มชาติพันธุ์ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรากลับมาตั้งขบวนนะครับ เรายังมีกิจกรรมนะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ พี่น้องกลับมาตั้งขบวนนะครับ พี่น้องกลับมาตั้งขบวนนะครับ เราจะเคลื่อนนะครับกำลังพลกลับไปที่ฐานที่มั่นเรานะครับ จากคำสรุปนะครับถ้อยแถลงจากพี่ไมตรีและพี่เป็ด เห็นชัดแล้วนะครับว่าความคืบหน้ามีไม่มากและหลังจากนี้ คงไม่จบสิ้นในเร็ววันนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องที่สัญจรไปมานะครับพวกเราคือกลุ่มพีมูฟนะครับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนะครับพวกเราคือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบนะครับจากนโยบายของรัฐการจัดการที่ดินความเหลื่อมล้ำและเรื่องประชาธิปไตยการละเมิดสิทธิมนุษยชนพวกเราออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาของพวกเราทั้งในรายกรณีและเชิงโครงสร้างนอกจากนั้นพวกเรายังมีกลุ่มพี่น้องภาคีเซฟบางกลอยนะครับ เซฟบางกลอยได้มาอยู่กับพวกเราที่นี่ปักหลักกันเป็นคืนที่3แล้วนะครับและเราจะยังยืนยันปักหลักอยู่ที่นี่จนกว่าจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เป็นที่น่าพอใจพี่น้องของพวกเราจะต้องไม่ถูกข่มขู่คุกคามอีกต่อไปนะครับ เรายังจะต้องมีกิจกรรมอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จนถึงวันนี้นะครับ1 ปีแล้วที่ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมได้ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีวราวุธและได้พบเจอกันได้ประชุมกันครั้งแรกได้มีการรับปากว่านโยบายของรัฐมนตรีวราวุธจะไม่มีการรังแกชาวบ้านแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเดือดร้อนที่เพิ่มขึ้นทุกหย่อมย่าและไม่มีพื้นที่ไหนที่มีความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การนำของรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชา แห่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 66 กรณีของพี่น้องพีมูฟบวกด้วย1กรณีของพี่น้องเซฟบางกลอยนะครับคือสิ่งที่พิสูจน์ชัด ว่ารัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชาล้มเหลวทั้งยังมีการออกมาแถลงนะครับว่าเรื่องสิทธิที่ดินของพี่น้องไม่ใช่เรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ใช่เรื่องของความเป็นคนซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราไม่ควรจะรับได้ ไม่ใช่เรื่องความเป็นคนแต่พี่น้องเราถูกอุ้มหายบ้านเราถูกเผายุ้งข้าวถูกเผาและพวกเราต่างถูกดำเนินคดีนี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนชัดเจนนะครับ ขณะนี้เรากำลังรอรถเครื่องเสียงสักครู่นะครับและเรากำลังจะเดินกลับไปนะครับเรากำลังจะเดินกลับไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ ธงสีเขียวของพีมูฟจะยังโบกไสวนะครับแฮชแท็ก save บางกลอยจะยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลตราบเท่าที่ปัญหาของพวกเรายังไม่ถูกแก้และเราจะพยายามขับเคลื่อนนะครับให้ปัญหาของพวกเราได้รับการแก้ไขในเชิงโครงสร้างเพื่อที่จะเป็นหลักประกันว่าลูกหลานของพวกเราจะไม่ต้องออกมาต่อสู้แบบนี้อีก พี่น้องเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ รถกำลังจะกลับลำแล้วนะครับพี่น้องครับ เรากำลังจะเดินนะครับกลับไปที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์และเราจะยังมีกิจกรรมนะครับเราจะมีกิจกรรมจนถึง3 ทุ่มเริ่มจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราจะเดินเลยนะครับเดินเลยครับคุณเอกครับ นี่คือขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธร และพวกเราเครือข่ายภาคีเซฟบางกลอย เรากำลังจะเดินกลับไปที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์อันเป็นฐานที่มั่นของเราที่ปักหลักมาแล้วนะครับอย่างน้อย3วันครับอย่างน้อย3วันและเราจะยังมีกิจกรรมต่อเนื่องตราบเท่าที่พวกเรายังไม่สามารถมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา พวกเรากำลังจะกลับไปเพื่อจัดกิจกรรมอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาในนามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ปฏิเสธการแก้ไขปัญหาของพี่น้องโดยการเยียวยาคืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับพี่น้องบางกลอยถ้าปัญหาของพี่น้องบางกลอยไม่สามารถแก้ได้ปัญหาของพวกเราก็ไม่สามารถแก้ได้พี่น้องเอ้ย เราจะจัดกิจกรรมนะครับ อภิปรายนอกสภานะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาโดยครั้งนี้เราเลือกที่จะหยิบยก
ครับคุณผู้ชมก็ขนาดนี้นะครับผม
คุณวราวุฒิศิลปะอาชา
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ตั้งขบวนแล้วก็เดินทางกลับมายังสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ
มาเป็นผู้ถูกอภิปราย และก็เป็นการอภิปรายโดยภาคประชาชน
ทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็น
หลังจากนั้น
ที่ปักหลัก
เราจะมีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
เดิมนะครับผมเพื่อ
โดยการเล่นดนตรี
ทำการจัดกิจกรรมอื่นๆต่อไปนะครับผมซึ่งกิจกรรมต่อไปที่จะเกิดนั่นก็คือ
เราจะได้ฟังดนตรีนะครับเพื่อให้กำลังใจพี่น้อง มีกิจกรรม art performance
การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับผม
และมีการแสดงละครที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนของพี่น้องบางกลอย
รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชานะครับผม
พวกเราจะไปรวมกันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์และใครที่กำลังผ่านไปผ่านมาและกำลังติดตามไลฟ์สดของพวกเราอยู่นะตอนนี้
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมก็ มีตัวแทน ชาวบ้านแล้วก็ตัวแทนจากกลุ่มพีมูฟ นะครับ ที่ออกมาจากการร่วมประชุมนะครับผม
ขอเชิญมาร่วมกำลังใจและเป็นขอเชิญมาร่วมกิจกรรมและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในนามขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
จาก ห้องประชุมสบคนะครับผม ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์รัฐบาลนะครับผม
และภาคีเซฟบางกลอย
ก็ได้มาออกแถลงแจ้งกับพี่น้องที่มาร่วมชุมนุมนะครับผม
พี่น้องบางกลอยที่เพิ่งถูกตัวที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำเขากลิ้งจังหวัดเพชรบุรี
ถึง ข้อเสนอ7ข้อที่ได้เสนอไปนะครับผมซึ่งในบางข้อ
ที่เพิ่งถูกโกนหัว
อาจจะได้รับการแก้ไข
ที่เพิ่งถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
ณตรงนี้หรือส่วนในบางข้อเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ที่เพิ่งถูกทำร้ายจิตใจ จนน้ำตาไหลเท่าไหร่ก็ไม่มีวันเหือดแห้งวันนี้พวกเราจะจัดกิจกรรมอีกครั้ง
แล้วก็รวมถึง ได้มีการผูกริบบิ้นสีดำนะครับผม
ที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์เพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเจ้าของกระทรวงที่ทำให้ปัญหาของพี่น้องของพวกเรา
เพื่อเป็นการ แสดงเชิงสัญลักษณ์ ต่อความอยุติธรรม ของศาลนะครับผม
ทวีความรุนแรงมากขึ้นตลอด 1ปีที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งกิจกรรมนี้เองก็ ทางกลุ่ม
หลังจากนั้นเราจะมีกิจกรรม
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับผมก็ได้
Art Performance การแสดงละครเรื่องบางกลอย
มีการจัดทำเช่นเดียวกันนะที่ศาลอาญารัชดานะครับผม
ตลอดจนการ ละเล่นดนตรีนะครับพวกเราจะมีกิจกรรมแบบนี้ตลอดไปต่อไปทุกวัน
โดยในตอนแรกเนี่ยก็ จะเดินทางไป ร่วมนะครับผมแต่ด้วยระยะเวลา
เราจะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปทุกวันจนถึง
ที่ยาวนานแล้วก็เลยนะครับผม
21 นาฬิกา3 ทุ่มนะครับและตอนนี้อยากจะขอเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมให้กำลังใจ
ทำให้ นำ โบสีดำนะครับผมหรือว่าริบบิ้นสีดำเนี่ยผูก
และหลังจากนี้ทันทีที่พวกเรา
บริเวณประตูที่ 4 ทำเนียบรัฐบาลแทนนะครับผม
ที่มั่น เราจะเปิดเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยภาคประชาชนโดยเราจะหยิบยกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
การชุมนุมครั้งนี้นะครับเป็นการชุมนุม
นายวราวุฒิศิลป
ครั้งที่3ขออภัยครับเป็นการชุมนุมวันที่3แล้วนะครับที่ปักหลักอยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
อยู่ในเขตป่าเลยและที่ทำให้พี่น้อง
ในการชุมนุมครั้งนี้นะครับเป็นการชุมนุมของขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือพีมูฟนะครับผมแล้วก็เครือข่าย
รวมทั้งทำร้ายจิตใจพี่น้องด้วยการให้ข่าวบิดเบือน
จากชาวบ้านอื่นๆนะครับที่มาร่วม
ให้ร้ายชาวบ้านผู้เป็นผู้เดือดร้อนและกำลังเรียกร้องการแก้ไขปัญหา
การชุมนุมในครั้งนี้นะครับผม ซึ่งเป็นการชุมนุม ของ
สิ่งนี้ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่พวกเรา
ปัญหาเกี่ยวกับชาติพันธุ์แล้วก็เรื่องของที่ดินทำกิน
พี่น้องชาติพันธุ์พี่น้องที่อยู่ในป่าและพี่น้องทั่วประเทศไทยพึงจะรับได้
ของ กลุ่มที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหานะครับผม ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนาน
แม่ลูกต้องถูกฆ่ากัน
กว่าหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มี
เขาต้องถูกคุมขังก่อนการสอบสวนที่มีความยุติธรรม
การดำเนินงานแก้ไขใดๆนะครับผมส่วนในเรื่องของ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องตั้งขบวนเลยครับตอนนี้เราเดินทางนะครับเดินเท้านะครับ
หัวข้อนั้นก็จะมีในเรื่องของ หมู่บ้านโป่งลึกบางกลอยนะครับนำมา เป็นประเด็นในครั้งนี้นะครับผมร่วมกับประเด็นอื่นๆที่
เราเดินเท้ามาถึงบริเวณนะครับสะพานชมัยมรุเชษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นครับและหลังจากนี้พวกเราจะจัดกิจกรรม
ยังต้องมีการพิจารณากันต่อไปนะครับซึ่ง ข้อสรุปผลเนี่ยอาจจะได้ ข้อสรุป ที่ชัดเจนแล้วในบางข้อในเวลา 2 ทุ่ม
พวกเราจะจัดกิจกรรมนะครับพี่น้องครับ
วันนี้นะครับ
พวกเราจะจัดกิจกรรมอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชา
ก็ตอนนี้รับทางขบวนก็เดินทางมาถึงบริเวณปักหลัก
พรรคชาติไทยพัฒนา ในนามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สะพานชมัยมรุเชษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะครับ ขอเชิญพี่น้องมาที่หน้าเวทีนะครับ
ซึ่งการเรียกร้องในครั้งนี้นะครับจะเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของที่ดิน
ขณะนี้พวกเราในนามขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม
ทำกินนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ
และกลุ่มภาคีเซฟบางกลอยปกป้องบางกลอยได้เดินเท้ามาถึงบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่ยังไม่ได้มีการจัดสรรหรือว่ายังไม่ได้รับ การแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนนะครับผมทำให้ชาวบ้านหมู่บ้านบางกรอยและก็เครือข่ายต่างๆเนี่ยมาร่วม
ประกาศตามหาป้ายผ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เขียนโดยตาแป้นนะครับตอนนี้ป้ายอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เขียนโดยตาแป้นยังไม่มีใครพบ
กันชุมนุมในครั้งนี้นะครับผมร่วมกับกลุ่ม P-Move นะครับ ซึ่งด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะครับผม ทำให้ จำกัดผู้คนที่มาเข้าร่วมนะครับผม
หากมีใครพบขอเชิญนำมาติดประดับไว้ที่บริเวณหน้าเวที
โดย กำหนดเอาไว้สูงสุดที่ 200 คนนะครับซึ่งแต่ละเครือข่ายเนี่ย
พี่หนุ่ยกำลังรออยู่นะครับ
ก็จะแบ่งตัวแทนกันมาร่วมชุมนุมในครั้งนี้นะครับผมซึ่งจะเวียนกันมาชุมนุมนะครับ
อภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีป้ายเวทีนะครับ
แล้วก็เมื่อคืนนี้เองก็มีกลุ่มจากชาวบ้านบางกลอยนะครับซึ่งเป็น
ป้ายเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจหากมีใครพบ
กรณีที่สำคัญและก็ใหญ่ที่สุดซึ่งผ่านมา
ขอเชิญนำมาให้นะครับพวกเราที่บริเวณ
25 ปีแล้ว ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาใดๆจนถึงทุกวันนี้
รถเครื่องเสียง ซึ่งก็คือเวทีดีๆของพวกเรานี้เอง หลังจากนี้พวกเราจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับพี่น้องครับพี่น้องที่สัญจรไปมานะครับมาร่วมรับฟังปัญหาและการอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาโดยภาคประชาชนซึ่งวันนี้พวกเราหยิบยกนะครับ วราวุฒิศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนาเจ้าพ่อสุพรรณนะครับ
ก็เดี๋ยวในกิจกรรมต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐมนตรี
วันนี้เราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนา
วราวุฒิศิลปอาชานะครับผม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เมื่อเช้าเมื่อช่วงบ่ายนี้หลังประชุมคณะรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกิจกรรมต่อไปนะครับผมรวมถึงจะมี
ได้มีการให้ข่าวว่ากรณีปัญหาของพี่น้องบางกลอยไม่ใช่ปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชน
กิจกรรมอื่นๆ เช่นเดียวกันนะครับผมโดยคาดว่า จะ ยุติแล้วก็สิ้นสุดในเวลา 21 นาฬิกาของวันนี้นะครับ
ไม่ใช่เรื่องความเป็นคนแล้วมันเป็นเรื่องอะไรครับการไปเผาบ้านเขา
ซึ่งเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตพัก
นำเฮลิคอปเตอร์มากมายขนาดนั้นเข้าไป
ไลฟ์ชุดนี้ก่อนแล้วก็จะ
และการพยายามจับกุมดำเนินคดีตลอดจนการ
เปิดไลฟ์กิจกรรมใหม่อีกครั้งหนึ่งยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาติดตามกันในครั้งนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยว
ที่ลูกหลานของเขาถูกอุ้มฆ่าโดยที่ไม่สามารถจับตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องบางกลอยตลอดจนพี่น้องพีมูฟนะครับที่มีอย่างน้อย
มีอะไรอีกครั้งหนึ่งแล้ว หรือมีอะไรอัปเดตอีกครั้งหนึ่งผมก็จะ ทำการไลฟ์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับผม ก็ผมเกียรติพงศ์โกมลมุสิกก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายงาน The Reporter ครับ
66 กรณี 66 กรณีก็คือ66ชุมชนที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเป็นพื้นที่ที่อยู่